ผมจะมาทำคลิปสอนยิงหัวในฉบับของ ICMac นะครับหรือในฉบับของผมนั่นแหละนะวันนี้ที่ผมจะมาสอนคือ สอง อย่างนะครับ อย่างที่ หนึ่ง คือการวางเป้าครับ วางแบบไหนนะครับดีที่สุดในแบบ AR อย่างที่ สอง คือขาแข็งในที่นี้คือยังไง คือผมจะรอเขาเรียกว่าเราจะรอจังหวะที่ศัตรูยิงมาแล้วเรายิงสวนไปนะครับ ฟาร์มอยู่ อ่า นี่ครับเห็นไหมสังเกตเป้าดีๆนะครับ มันจะลอยเห็นไหมผมจะวางไว้ลอยๆหน่อยๆแล้วก็ยิงบวกกับ ยิงปุ๊บแล้วก็หันไปในในทิศทางที่ศัตรูวิ่งนะครับ ง่ายๆเลยครับ หลักการรอดูนะรอรียาก่อน เหมือนว่าเรารอก่อน จริงๆไม่ต้องรอก็ได้ยิงก็ได้นะครับ แต่บางจังหวะมันเป็นช็อตที่ต้องรออ่าอย่างเช่นเปิดมาเห็นปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกับกิจกรรมที่ทุกๆคนรอคอยรบวันที่พร้อมแล้วไปสนุกกับแฮกเกอร์สาวโมโค ตัวละครที่ผู้เล่นชาวไทยหลงรักมากที่สุดจัดเต็มตลอดเดือนกับกิจกรรมแบบเน้นๆ งานนี้บอกเลยครับ ปักหมุดเตรียมตัว แล้วเตรียมพร้อมปลุกพลังโมโคไปด้วยกัน หกถึงสิบสาม กันยายน ล็อกอิน ห้า วัน วันกระโดดร่ม สิบถึงสิบเก้า กันยายน ภารกิจโมโคโชว์ skill สิบถึงยี่สิบหก กันยายน กิจกรรมพิเศษฐานรับโมโค สิบแปด กันยายน ล็อกอิน รับฟรีไอเทม สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายน เล่น ห้า คว้ากระชะโมโค ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายน ไอเทม เจ็ด วัน เจ็ด ชิ้น และพิเศษสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน เล่น สิบตาลาทาชากิจกรรมจัดหนักจัดเต็มในเดือนกันยายนนี้กับ Garena FreeFire เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับ FreeFire X McLaren McLaren Arrival Animation Animation เปิดตัวสุดหรูคู่นักซิ่ง งานนี้บอกเลย ใครที่ชื่นชอบการแข่งรถหรือความเร็วมาพร้อมกับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับ McLaren ห้า กันยายนถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้ ที่ร้านค้าเกม Garena FreeFire จัดหนักจัดเต็มที่คุณหรือคนไหนๆก็ไม่ควรพลาดย้ำห้า กันยายน พร้อมเปิดตัวกันทั่วประเทศ Garena FreeFire Thailand
สวัสดีคุณดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ICMac นะครับทุกคนเรากลับมากันในเกม FreeFire อีกรอบแล้วนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาทำคลิปสอนยิงหัวในฉบับของ ICMac นะครับหรือในฉบับของผมนั่นแหละนะสไตล์ของผมเนี่ยจะสอนในเชิงที่ว่ายิงหัวเนี่ยคมนะครับแล้วก็ยืนแข็งนะครับผมจะเรียกมันว่ายิงคมขาแข็งแล้วกัน ยิงคมขาแข็งคืออะไรก็คือหนึ่งเลยคือวัดหัวเนี่ยเปิดหัวอ่ะค่อนข้างคมครับแล้วก็บวกกับล้มค่อนข้างยากก็คือขาแข็งนั่นเองนะครับไปในตัวก็คือมันจะแบบเราจะเป็นสายประเภทแบบว่ายืนแข็งอ่ะแบบเออแล้วก็เปิดหัวคมๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งถามว่าสไตล์นี้ใช้เทคนิคเยอะไหมผมมองว่ามันก็แล้วแต่คนไปเราอาจจะเอาเทคนิคนู้นเทคนิคอ่าเทคนิคนี้มาเสริมก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่าในฉบับผมเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับมาตอนนี้เรามาอยู่กันในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับผมลืมบอกข้างต้นไปว่าเอ่อคลิปที่ผมจะมาสอนวันนี้ ผมจะมาสอนเฉพาะปืน AR เท่านั้นนะครับเป็นปืนตระกูลยิงที่แบบว่าหลายๆนัดเนี่ยผมจะถนัดมากกว่า แต่ถามว่าพวก one shot ได้ไหมได้เหมือนกันครับ ต้องฝึกอยู่ที่การฝึกฝนอย่างที่บอกไปเนาะส่วนพวกถ้าเป็นพวกอ่าปืนลูดพวกเป็นพวกลูกซองหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับถ้าใครอยากให้ผมมาทำสอนด้วยเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ดูนะครับว่าเอ้ยอยากให้ผมสอนพวกปืนชาร์จด้วยไหมปืนลูดด้วยไหมเพราะว่าพวกปืนลูดเนี่ยผมต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าการวางเป้าเนี่ยมันมีหลายแบบมากนะครับอย่างเป็นลูกซองควงเนี่ยผมไม่ได้วางแค่แค่แบบเดียวนะครับแต่ว่าผมวางหลายแบบเลยในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปเนาะถ้าใครอยากให้ผมสอนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูแต่ว่ามาหลักๆเราเลยเคยวันนี้ก็คือเราจะมาทำคลิปสอน AR เป็นหลักนะครับเนาะซึ่งวันนี้ผมจะเดี๋ยวผมจะเอาปืน เอ เค เลยแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นพื้นฐานที่สุดแล้ว เพราะว่ามันทั้งดีดด้วยแล้วก็แรงด้วยนะครับลองมายิงให้ดูเลยถามอ่ะเข้าอย่างแรกเลยวันนี้ที่ผมจะมาสอนคือสองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งคือการวางเป้าครับวางแบบไหนนะครับดีที่สุดในแบบ AR ใช้คำว่าดีที่สุดได้ไหมผมมองว่ามันก็พูดยากแต่มันก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่เกือบเกือบดีที่สุดเลยแล้วกันเพราะว่ามันอย่างที่บอกเนาะว่าการวางเป้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนลายลายเส้นของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนเนี่ยถนัดไม่เหมือนกันบางคนอาจจะวางข้างตัวแล้วก็ยิงงัดขึ้นหัวบางคนอาจจะวางข้างหัวนะครับเนี่ยข้างข้างหัวแล้วก็ยิงขึ้น อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คนไปซึ่งผมอาจจะไม่ถนัดวางแบบอื่นนะผมอาจจะมาสาธิตให้ดูแบบอื่นไม่ค่อยได้เพราะว่าผมจะเล่นแค่ลายเส้นของผมนะครับ ก็บางคนก็วางใต้ตีนเลยแล้วก็ยิงขึ้นหัวหรือบางคนอาจจะวางแบบเฉียงๆแล้วก็สะบัดขึ้นนะครับอาจจะมีบางคนก็วางข้างหัวก็ดีนะก็อยู่ที่การฝึกฝนแต่สำหรับผมคือผมจะวางลอยลอยหัวครับลอยหัวนะที่คือยังไงอย่างเช่นอ่าหัวศัตรูคืออยู่ตรงนี้ นี่อันนี้คือหัวศัตรูใช่ไหมผมจะวางลอยประมาณนี้ครับ หรือจะสูงกว่านี้ก็ได้นะให้มันแบบว่าเออให้เป้าแดงมันไม่หลุดไม่หลุดหัวครับเห็นปะเนี่ยก็คือวางปุ๊บแล้วก็ นี่แล้วก็ยิงนี้ครับ ยิง นี่ อันนี้ก็คืออยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนก็สำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยแล้วถ้าผมลากหัวไม่คมล่ะผมจะทำยังไงก็นี่ไงครับลองฝึกวางเป้าแบบนี้ย้ำว่าเป็น AR แรงใหญ่นะครับมันจะได้ผลดีมากนะครับในการวางเป้าแบบลอยหัวนะซึ่งคนที่ยิงหัวไม่คมสามารถฝึกได้ครับลองมาฝึกกับไอ้หุ่นนี่ก็ได้นะครับนี่ อย่างเช่นอ่าผมจะลองยิงให้ดูนะครับอ่าอย่างเช่นลองยิงแบบทีละนัดก่อนไหมหรือว่าลองกดแช่ดูอ่าผมจะเริ่มจากทีละนัดแล้วกันปึ๊บอันนัดแรกไม่โดนนะครับ สองไม่โดน อ่าหนึ่งครับนัดที่หนึ่งมา นัดที่สองครับ สาม อ่านัดสี่ไม่โดน ห้าโดน หกโดน เจ็ดโดน แปดโดน ปึ๊บแล้วหมุนตัวไปด้วยก็ได้อ่ะสร้างจังหวะครับตัวเองครับปึ๊บหมุนตัวไป ปึ๊บเห็นไหมสร้างจังหวะให้ตัวเอง นี่ อ่า เห็นไหม นี่ นี่โดนบ้างไม่โดนบ้างครับ อยู่ที่การฝึกฝนครับอันนี้ผมก็ถามว่าผมได้ฝึกอย่างนี้ไหมผมไม่ได้ฝึกตรงนี้หรอกแต่ว่าผมเล่นจากแรงใหญ่จริงๆเลยนะครับแล้วก็เล่นๆไปเรื่อยๆมันก็เป็นเองนะครับอ่าอันนี้คือเทคนิคแรกนะครับคือการวางเป้านะครับสำคัญมากนะครับอย่างที่สองคืออ่าอย่างที่เราบอกไปคือ ยิงคมขาแข็งใช่ไหมอ่านี่คือยิงคมก็คือการวางเป้าละฝึกดู อย่างที่สองคือขาแข็งในที่นี้คือยังไงคือผมจะรอเขาเรียกว่าเราจะรอจังหวะศัตรูที่ศัตรูยิงมาแล้วเรายิงสวนไปนะครับอย่างเช่นยังไงศัตรูยิงมาไอ้นี่มันคงยิงเราไม่ได้ ผมน่าจะสาธิตให้ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยว ไปดูกันในแรงใหญ่เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้าใช้สองเทคนิคนี้รวมกันปุ๊บเราจะกลายเป็นขาแข็งแล้วก็ยิงคมเลยนะครับไปไปดูกันในเกมครับมาตอนนี้ผมได้กดมาเป็น สี่หนึ่ง แล้วนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตให้ดูนะครับว่าอย่างที่พูดไปแล้วข้างต้นว่าบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเอ้ยถ้าวางถามว่าการวางเป้าเนี่ยมันสำคัญยังไงผมมองว่าสำคัญมากนะครับถ้าระหว่างคนที่วางเป้าเป็นกับวางไม่เป็นนะครับคือควรฝึกไว้เลยถ้าใครอยากแบบว่าอยากที่จะยิงหัวเนี่ยคือวางเป้าเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่รู้วิธีการวางเป้าเขาอาจจะเขาอาจจะดันแบบไม่รู้น้ำหนักนึกออกไหมบางทีดันตะพื้ตะพืออะไรเงี้ยมันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราวางเป้าเป็นปุ๊บผมมองว่าการดันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นแน่นอนครับแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะลองไปฝึกดูนะครับอย่างแรกเลยเราเราพูดไปหมดแล้วข้างต้นเราเกริ่นไปแล้วมาอย่างที่สองคือคือการยืนรอนะครับผมจะเล่นเป็นประเภทแบบว่ายืนรอนะทุกคนถามว่ามันใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมสเต็ปนี้ผมมองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช้ได้แต่สถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปก็อยู่ที่เอ่ออยู่ที่เรานะครับคือมันต้องฝึกบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเราควรใช้ตอนไหนบ้างนะครับ มีคนยิงอยู่ด้านหน้าเราผมเห็นละแต่ผมจะไปละ ฟาร์มอยู่ อ่ะ นี่ครับเห็นไหมสังเกตเป้าดีๆนะครับมันจะลอยเห็นไหมผมจะวางไว้ลอยๆหน่อยๆแล้วก็ยิงบวกกับ ยิงปุ๊บแล้วก็หันไปในในทิศทางที่ศัตรูวิ่งนะครับถ้าศัตรูวิ่งซ้ายเราก็หัก แล้วก็หันไปทางซ้ายถ้าศัตรูวิ่งขวาเราก็หันไปทางขวานะครับหลักการมันง่ายมากถ้าศัตรูอยู่เฉยๆเราก็ยิงขึ้นตรงๆครับแค่นั้นเลยคือมันไม่ได้มีอะไรแบบ ซับซ้อนเลยนะครับในการลากหัวจริงๆแล้วอยู่ที่การวางเป้ากับน้ำหนักมือครับต้องฝึกอย่างที่บอกฝึกฝนบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเก่งเองนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะมาสอน AR ใช่ไหมอ่ะปืนรูดไม่ต้องเล่นหรอกเดี๋ยวถ้าเป็นปืนรูดพวกตระกูลปืนรูดเนี่ย เอาไว้เป็นคลิปอื่นแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าแค่ AR เนี่ยก็น่าจะกินเวลาไปค่อนข้างจะนานแล้วแหละ อ่ะไปเราออกเมืองดูดิแมปธรรมดาคือคนแม่งรถโคตรไวเลยนะครับตอนแรกว่าผมจะว่าจะกดแรงแต่ว่าช่วงนี้ผมกำลังเก็บแต้มอยู่ไงผมไม่อยากสุ่มทีมมาแบบ มัวซั่วกลัวว่ามันจะสาธิตไม่ได้ไม่สุดด้วยจะต้องมากดดันเรื่องแรงเพราะว่า ยังไม่อยากพลาดนะครับมันเป็นช่วงต้นซีซั่นก็อยากที่จะเออเอาชัวร์ๆด้วยเรื่องแต้มนะครับเอาลองดู แต่ว่าคลิปนี้ก็คนแม่งก็ลดไวจริงๆเลยไอ้ทำเป็นว่าเล่นไป โอ้จะไวไปไหนครับ อ่านี่ผมเห็นคนแล้วอันนี้ด้ากล้ามทองน่าจะเล่นเป็นเลยนะนี่เจอผู้เล่นเป็นแบบเล่นเป็นแล้วปุ๊บเขาเห็นผมแล้วจังหวะนี้ผมจะเขาเล่น เอ เค เอส ด้วยเขาน่าจะเป็นสายไฮไลท์นะครับ โอ้โหตามยิงปุ๊บอ่ะผมจะดักเหลี่ยม ผมจะรออ่ะผมผมลองเดินรอนะสายไฮไลท์ดูที่ว่าสายไฮไลท์จะยิงหัวผมโดนไหม เดินรอ ไม่ย่อครับจริงครับ อ่ะดูเนี่ยผมหมุนตัวเงี้ยอ่ะเขาจะยิงหัวผมโดนไหม คือการหมุนตัวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นการเปิดตัวฟรีนะครับ ปึ๊บรอ อ่าเปิดหัวนู่นไปปึ๊บ อันนี้คือเขาสายไฮไลท์กับผมอะผม เอาใหม่สามารถสาธิตไปได้นะครับ คือ ถ้าผมการถามว่าการหมุนตัวช่วยอะไรนะครับ หมุนตัวเพื่อพอคนถามว่าหมุนตัวเพื่อมันเป็นการเปิดมุมให้คนอื่นยิงใช่ครับมันถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันคือการเหมือนเหมือนเราเปิดจังหวะให้คนอื่นได้ยิงฟรีแต่ถ้าบางทีอ่ะคือบางสถานการณ์มันใช้ค่อนข้างที่จะได้ผลมากนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันบางคนเขาเห็นเอ้ยเรายืนโล่งๆปุ๊บคนเขาก็ออกไปยิงเราอย่างเงี้ยจังหวะที่เขาออกมายิงเรานั่นแหละคือจังหวะที่เขาเปิดจุดให้เรายิงเหมือนกันนะครับ คือเห็นเราหมุนโล่งๆเงี้ยแต่ผมพูดเลยนะว่าโอกาสที่จะโดนยิงหัวเนี่ยประมาณแค่มีอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะที่เราจะโดนเปิดหัวได้นะเพราะว่าเราไม่ได้เดินอย่างนี้คือถ้าเดินซ้ายหรือว่าเดินขวาอย่างเงี้ยไม่ไม่โอเคนะครับไม่แนะนำนะให้แนะนำให้เป็นแบบว่าเดินหมุนแบบนี้มากกว่าหรือไม่ก็เราอาจจะวิ่งหลอกด้วยสเต็ปอาจจะเช่นอุ้ยออกซ้ายปุ๊บแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะวิ่งขวาแล้วก็กลับมาซ้ายหรืออาจจะโดดออกขวาปุ๊บหักออกมากลับคือทำไงก็ได้ว่าให้ให้ให้หัวเราอะ ให้หัวตัวละครของเราเนี่ย มันห้ามอยู่นิ่งนะครับคือให้หันไปทางไม่ซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้ายคือเราอาจจะหลอกก็ได้เอ้ยหักซ้ายออกขวาหักขวาออกซ้ายอย่างเช่นแบบ หมุนหน้าอะไรแบบประมาณนี้คือมันค่อนข้างหลบหลบการยิงหัวได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับพวกแบบยิงหัวนะอันนี้จากส่วนตัวที่ผมเจอเลยผมก็เป็นคนที่ถามว่ายิงหัวคมไหม ผมมองว่าผมก็เป็นคนที่ยิงหัวได้ในระดับหนึ่งเลยแหละแล้วเจอพวกผู้เล่นที่แบบเขาสายหัวไปมาเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบยิงยากด้วยนะส่วนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตอ่าคือผมจะสาธิตหลักๆให้ดูแล้วกันว่ามันประมาณไหนคนดูจะได้แบบเห็นภาพแล้วก็พอเข้าใจที่เหลือก็ลองไปฝึกฝนกันดูเนาะเพราะว่ามันมันไม่ได้ยากอะไรมากเพราะว่าอย่างที่รู้กันอย่างที่ทุกคนอาจจะรู้หลักการแล้วเอ้ยมันประมาณนี้นะวางเป้าอย่างนี้ ยิงประมาณนี้แต่สุดท้ายอ่ะ ไม่ใช่ว่ารู้แล้วเราจะทำได้นึกออกไหมสุดท้ายมันต้องอยู่ที่การฝึกฝนครับถ้าเราฝึกมันบ่อยๆเราทำมันบ่อยๆเราทำมันทุกวันทุกวันทุกวันผมเชื่อว่าอย่างไงก็คมครับอย่างไงก็เก่งแน่นอนลองดูอ่ะผมได้ยินเสียงคนแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงเรียกเขาปุ๊บ ผมจะทำให้ดูสเต็ปนี้นะครับอ่าโดนด้านหน้าเรามีคน ผมจะโดนอันนี้สองตัวด้วยปุ๊บผมมาเปิดหัว ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเล่นกับตัวนี้นะครับ ผมจะเล่นกับตัวนี้แป๊บนึง โยกออกมา อ่ะระยะประมาณนี้อ่ะผมยืนรอดูเขาเปิดผมจะรอให้เขายิงมาเห็นปะยิงมาปุ๊บ นี่เราเปิดหัว อ่ะมีตัวนึง ง่ายๆเลยครับหลักการรอดูนะเรารียาก่อน เหมือนว่าเรารอก่อน จริงๆไม่ต้องรอก็ได้ยิงก็ได้นะครับแต่บางจังหวะมันเป็นช็อตที่ต้องรออ่ะอย่างเช่นเปิดมาเห็นปะ มันจะมีจังหวะที่ว่าเวลาศัตรูที่เขายิงเราอยู่อะจังหวะที่เขายิงปุ๊บสังเกตว่า หน้าของตัวละครของเขาอะจะไม่สามารถหันทางซ้ายหรือขวาได้นะครับดู ถ้ายิงอยู่ปุ๊บ มันจะเป็นหน้าทิศทางในทางที่เรายิงเห็นไหมหน้าศัตรูนั่นแหละคือจังหวะที่เราอะสวนหัวเขาได้นะครับถ้าเราฝึกแบบอย่างที่ผมบอกฝึกการวางเป้าดีๆมาปุ๊บเราแบบอาจจะวิ่งหลอกอย่างเช่นเขาอยู่หลังต้นไม้นี่อาจจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาปุ๊บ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  เขาโผล่มาปุ๊บเราหมุนตัว งัดหัวแตก คือถ้าเรามันต้องฝึกอ่ะมันโอกาสพลาดมันมันมีไหมมันก็มีครับสำหรับพวกที่แบบว่าเล่นมุม snap หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเราก็พลาดยากนะครับถึงจะพลาดขึ้นมาจริงๆเราอาจจะกดไอวงไอวอลแล้วอาจจะทำใหม่อะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่คนไปแต่ว่า หลักๆก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้มันจบเกมเลยแล้วกันถ้าเราเจอในกรณีที่เจอพวกเล่นคาเนี่ยคือ <laughs> ยิงหัวโคตรยากนะเพราะว่าพวกคนเล่นคาเนี่ยมันแบบ หัวมันไม่นิ่งนะครับมันยิงแบบสับไม่นิ่งอ่ะ ดูดิหัวมันไม่นิ่งเห็นปะ แต่ก็ถามว่ายิงได้อยู่ไหมก็ได้อยู่ แต่ว่าหัวศัตรูเขาจะแบบสายไปสายมาอย่างที่บอกเวลาหัวศัตรูเขาสายไปสายมามันจะทำให้การยิงของเราเนี่ยยากขึ้นนะครับอย่างคนเล่นคาเนี่ยหัวมันก็ไม่นิ่งเห็นไหมสายไปสายมาผมก็ยิงไม่ค่อยจะโดนอ่ะผมเจอแล้วอ่ะผมจะลองดูนะสองคนอยู่ด้านหน้าปุ๊บผมล่ออยู่อ่ะเขาโผล่มายิงผมปุ๊บเปิดหัวเห็นไหมโผล่มาปุ๊บเปิดหัว เลือดไม่ต้องรีด้วยอ่ะ อ่ะผมปล่อยเขาดึงกันอีกอ่ะเราจะได้เทสนานๆอ่ะจังหวะแบบว่า รอแล้วก็เปิดนะครับ ถ้าเจอพวกคมๆมีโอกาสโดนหัวไหมในการเดินแบบนี้ก็มีครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นโอกาสที่น้อยครับที่เขาจะ ยิงเราได้ครับปึ๊บโดดมา อ่ะสามตัวจังหวะนี้ยังไง เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดปึ๊บโดดมา ปึ๊บอ่าไม่ตายสะบัดดาวอีก อ่ะหมดละผมผมจะเดินรอเหมือนเดิมครับเดินรอปึ๊บปึ๊บ เขาเป็นผู้เล่นใหม่ครับอย่างว่าเนาะเราอาจจะเล่นง่ายหน่อยเราต้องอาจจะยิงให้เขารู้นะว่าเราอยู่นี่ครับโอเค เขาเปิดมารอ snap จังดูนะดูจังหวะ snap นะผมจะเปิดหัวให้ดูจังหวะที่เขา snap มา ปึ๊บผมเดินรอ ผมเล่นบ่อยมากครับ step นี้ แล้วถามว่าใช้ผลได้ดีไหมอ่าใช้ได้ผลไหมใช้ได้ดีมากนะดูจังหวะนี้เขาจะ snap ยิงเราดูนะ จังหวะนี้เขาเปิดมาปุ๊บศัตรูเขานิ่งเราก็สวนไปอ่ะดู ปึ๊บเห็นปะจังหวะที่เขา snap มายิงปุ๊บหน้าเขานิ่งเราเปิดหัวกลับถ้าเราฝึกบ่อยๆมันจะคมครับอย่างที่บอกมันอยู่ที่การฝึกฝนนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็เป็นคลิปสอนแบบว่าขาแข็งแล้วก็ยิงหัวคมก็จะประมาณนี้แล้วคร่าวๆนะครับอาจจะคนรถเร็วหน่อยเพราะไม่ได้กดเล่น rank นะครับก็ถ้าอยากให้สอนพวกคลิปลูกซองคลิปพวกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเปิด scope คมๆอะไรเงี้ยก็ผมสอนได้นะก็ต้องรอดูว่าคน <laughs> จะ request มาเยอะไหมแบบชอบหรือเปล่าเอาคลิปแบบนี้ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ